การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ไอ้ชูชก ว่าไงเหรอ ว่าไงเหรอ ไอ้เพื่อน มึงไปขโมยฟักทองใครมาวะ อ๋อ กูไปลักเขามาวะ ไปลักเขามา เออ แล้วมึงเอามากี่เข่ง กูเอามา800เข่ง ปัดโธ่ ทำไมมึงแบกมาไหวอะฮะไอ้ชูชก อ้าว กูก็ไปกับเมียกูดีนะ
ขณะนี้เป็นเวลา
เหรอ อืม
5 ทุ่ม
ไปกับเมียมึง
25 องศาเซลเซียส
อีหมวยลำเพลินไปแบกด้วยไหม เออ ใช่ ไอ้หมวยลำเพลินเมียกูไปแบกฟักทองมา แหมมีมึงนี่เนาะ ตัวใหญ่ๆเท่าช้างอะไปแบกฟักทองมา800เข่ง กูขอเข่งนึงได้ไหม ไม่ได้อะทำไม เดี๋ยวกูกินไม่อิ่ม กินไม่อิ่ม ใช่ ว้าย เออ เอา ตามสบายนะมึง อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ มะพร้าว มะพร้าว อืม